กลับมาละเอาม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 าเอาเอาอันนี้เอาเอาแมสออกมานี่เออเดี๋ยวให้พรมา อ่าเออมาไอสัตว์ มาใกล้ๆนิด พนมมือดิเฮ้ยเอ้ย พนมมือเออ เออ เออ โอ้
เคสามพัน
เอาให้คุ้มสามหมื่นเจ็ดไอ้เหี้ยเพิ่งจะหอนสามหอนเอง สามหมื่นเจ็ดตอนนี้หอนละหมื่นวันนี้
ไอ้บันไล
เอามาคิวต่อไป